มอเตอร์ไซค์ใหม่ในงาน Motor Show จะมีอะไรบ้างเดี๋ยว MotoRival เราจะพาไปดูก่อนเปิดผ้าคลุมกันครับ โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Honda นะครับ เดี๋ยวผมรีบพามาดูรถใหม่กันก่อนเลยนะ ซึ่งบางคันครับก็ไม่มีการคลุมผ้าอย่างเช่น คันนี้ครับ ADV 350 ที่มากับตัวจอสีนะครับนี่จอสี TFT มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่คู่แฝดของเขาก็คือ Forza ครับ Forza จอสีเนี่ยเปิดไปประมาณครึ่งปีได้แล้วนะ แต่ตัวเนี้ยที่เขาเอามาโชว์จะมาพร้อมรายละเอียดพวกของแต่ง H2C นะครับนี่อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูคันต่อไป กันก่อนเลยนะ คันที่ไม่คลุมผ้าครับ อันนี้เรียกว่าแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน นั่นก็คือ 2 คู่หูคลาส300 ครับ ที่เป็นไฟกลมนั่นก็คือตัว CL 300 และตัว Rebel 300 นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ฮะมาพร้อมกับระบบ e-cut ครับก็คือจาก 650 ซีรีส์นะ ที่เป็นคู่แรกใช่ป่ะ คู่ที่ 2 ก็คือตัว 300 ซีรีส์ไฟกลมครับ Bobber Cruiser อย่าง Rebel แล้วก็ Scrambler อย่างตัว CL 300 นะครับ ที่ใส่ติดตั้งในส่วนของตัวกล่อง e-cut เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ฮะกล่องขนาดเล็กๆนะอยู่ทางด้าน แคร้งด้านขวาของตัวเครื่องยนต์นั่นเองครับ และต่อมาเลยก็คือรถที่ยังคลุมผ้าอยู่นะ ประกอบไปด้วย Scoopy นะฮะ Scoopy ที่ collab กับคุโรมินะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าสีสันหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ตัวที่อยู่บนเวทีตรงนี้ฮะก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นั่นก็คือตัว Forza 750 นะครับ คันนี้เป็นตัว Monkey นะครับผม Monkey ซึ่งน่าจะ collab กับอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าเจ้าลิงน้อยตัวนี้นะครับจะ collab กับแบรนด์อะไร เสร็จคันนี้ก็ตามคาดนะครับ Super Naked นะครับ แนว Street Fighter นะ CB 1000 แต่เป็นรหัส Hornet นะครับ เปลี่ยนจากตัว CB 1000R ไฟกลมนะครับ เป็นแนว Street Fighter Hornet เป็นที่เรียบร้อยฮะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับบูธ Honda แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งนะที่ เขาโพสต์ว่าเขาจะเปิดเหมือนกัน แต่ว่า ผมว่าไม่ได้ขายฮะ คือแค่เอามาโชว์เฉยๆนั่นก็คือ ตัวนี้เลยครับ CUVE ก็คือรถไฟฟ้านะครับผม ซึ่งเป็นรถสกูตเตอร์ เรียกว่าเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า และพละกำลังของในส่วนตัวมอเตอร์เนี่ยจะเทียบเท่ากับรถประมาณ 110 cc นะครับผมอ่ะ สำหรับคู่นี้นะครับคือ CUVE โอเค ก็เดี๋ยวเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับบูธ Honda เดี๋ยวพาไปดูบูธอื่นกันต่อ โอเค มาที่บูธถัดมากันครับ นั่นก็คือบูธ Suzuki นะฮะ Suzuki เนี่ยก็จะมีคลุมผ้าอยู่ 2 คันนะ แต่ที่เปิดจริงอ่ะน่าจะเป็น คันนี้นะครับ หลักๆก็คือ Suzuki Easy นะครับผม ถ้าต่างประเทศเขาจะใช้ชื่อว่า Next 2 กับ Sky Drive นะครับอ่ะ เรียกว่าเป็นฝาแฝดของตัว Next Crossover แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมารอดูคันจริงนะฮะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงกับ Suzuki Easy แล้วก็อีกคันหนึ่งครับ คันนี้ครับ คาดว่าน่าจะเป็นตัว GSX R1000 นะครับ ที่ใส่รายละเอียดพวก ของแต่ง part นะครับ เรียกว่าเป็น part racing แล้วกันเนี่ย เท่าที่ดูตรงนี้เห็นไหมฮะ มันมีโป่งยื่นออกมาน่าจะเป็นตัวชุด winglet ครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าสำหรับตัว GSX R1000 เนี่ย จะใส่ Body Part Racing ออกมาเป็นยังไงกันบ้างครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่บูธ Yamaha นะครับโอ้โห Yamaha เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีคลุมผ้าเยอะมากๆนะครับผมซึ่งรายละเอียดที่เราเข้าใจเนี่ย น่าจะมี แน่ๆนะครับ ก็คือตัว Yamaha R9 R9 นะครับ คิดว่าน่าจะเป็น 2 คู่ทางฝั่งนี้นะ ที่เป็นในส่วนของตัว Yamaha R9 นะครับอ่ะ คิดว่าน่าจะมาทางด้านนี้นะครับ หลังจากที่เราเคยพาดู ในงานไทย GP แล้วก็ที่งาน EICMA ไปแล้วนะครับ คิดว่าเนี่ยเปิดราคาแน่ ๆ ในวันนี้นะครับ เสร็จตรงนี้ ก็เป็น R Series เหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือคันนี้คิดว่าเป็นตัว R9 แน่ๆนะครับ ดูจากในส่วนของตัวชุด winglet ของเขานะครับ แต่คันนี้เนี่ยเท่าที่ผมมองกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเป็นนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของตัว R3 ใหม่ All New นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะผมดูจาก เส้นไฟแล้วเนี่ยมันมีความคล้ายๆมากเลย แล้วก็แอบดูจากเงาด้านล่างใต้ท้องรถอ่ะมันเป็นจานดิสเดี่ยวนะครับ คิดว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ตัวเนี้ยน่าจะเป็น R3 ใหม่นะครับ โอเคครับ แล้วบนเวทีคู่นั้นนะครับ ก็คือตัว SR 400 นะ ซึ่งต้องบอกว่า SR 400 เนี่ยมันมี Final Edition มาหลายรอบมากแล้ว แต่ครั้งเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น Final Edition ของเวอร์ชันไทยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสีสัน นะครับ ตัวถังเนี่ยจะเป็นสีอะไร แล้วก็ที่อยู่ด้านล่างตรงพื้นนี้นะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นตัวแต่งนะครับ เป็นตัวแต่ง custom ทั้งหมดนะ ไม่แน่ใจอาจจะมีในส่วนของ Fazzio นะครับ NMAX XMAX อะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับอ่ะอันเนี้ย ยังอยู่ในผ้าคลุมนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่า ฝั่งเนี้ยครับผ้าคลุมสีดำทั้งหมดตรงเนี้ยน่าจะเป็นตัวแต่งทั้งหมดเลย แล้วที่บูธถัดมาครับ BMW ครับ BMW เนี่ยก็มีคลุมผ้า 2 คันด้วยกันนะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตัว R1300 GSA นะครับ ก็คือตัว GS Adventure นะ ซึ่งตัวนี้น่าจะมากับของ แต่งอย่างพวกติดปี๊บอะไรพวกนี้นะครับ พร้อมเดินทางด้วยนะ ทั้ง 2 คันเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ แต่ว่าตัว GSA เนี่ยน่าจะมีทั้งในส่วนของเวอร์ชันที่เป็นคลัตช์ manual แล้วก็ตัวที่เป็นระบบ ASA ก็คือสามารถขี่ได้แบบ auto นะครับ เดี๋ยวคงต้องรอดูนะครับ การประกาศราคาทั้ง 2 เวอร์ชันกันนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยลงราคาประมาณการไปแล้วนะครับ ช่วงประมาณ 125 ถึง 135 ครับผม โอเค แล้วก็ทางฝั่งนี้ครับ Harley-Davidson นะครับ เปิด Line Up 2025 เยอะมากครับ นี่ไล่ตั้งแต่ตัวนี้เลย CVO นะครับ ที่เป็นไฟกลมอย่าง Street Glide CVO ที่เป็นไฟเหลี่ยมนะครับ อย่างตัว Road Glide ซึ่งก็จะมี Road Glide ธรรมดา แล้วก็ Road Glide ที่เป็น ST นะครับ ST และอันนี้ก็คือ Nightster ซึ่งจะเป็น Nightster Special แล้วก็ Sportster S นะครับ และตัวนี้ก็คือเป็น CVO Road Glide เฉยๆนะครับ ที่ไม่ใช่ตัว ST โอเค แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ Kawa เนี่ยก็จะมีคุมผ้าคลุมอยู่นะครับ 2 คันนะฮะซึ่งตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวตระกูล Ninja ZX นะครับผม ทางด้านนี้ฮะ โอเคครับในฝั่งของ Kawa เนี่ยเท่าที่ดูนะ Z900 จะไม่มานะครับผมตัวเนี้ยน่าจะเป็นในส่วนของตัว ZX นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัว ZX10 นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูกันนะครับตัวนี้และอีกคันหนึ่งข้างๆกันเนี่ยฮะ เป็น ไฟนะครับดูแล้วน่าจะเป็นไฟกลมนะครับอาจจะเป็นตัว Eliminator แต่งหรือเปล่านะครับหรือ Vulcan เดี๋ยวต้องรอดูกันบูธ Royal Enfield นะครับจะมีการเปิดในส่วนของสีใหม่นะครับของ Classic น้องเล็กอย่าง Classic 350 นะครับซึ่งเขาก็จะเป็นสีดำด้านทั้งคันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวจอนะครับมีจอ Tripper ด้วยนะครับเดี๋ยว นี่นะครับผม มีจอ Tripper ทางด้านบนตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเคครับแล้วก็อีกบูธหนึ่งก็คือ Triumph นะครับ Triumph เนี่ยจะมีเปิดเพียงแค่ รุ่นเดียวเท่านั้นครับก็คือตัว Bonneville Bobber TFC นะครับก็คือ Triumph Factory Custom ฮะรถที่ เป็นรุ่น Limited Edition นะครับมีเพียงแค่ 750 คันทั่วโลกเท่านั้นนะนี่ก็คือตัวนี้ครับแต่เป็นตัวแต่งจากโรงงานอังกฤษเลยเพราะอันนี้คือเป็น Bobber Bonneville ตัวที่เป็น Standard ครับโอเคครับก็จบลงก่อนนะครับกับคลิปแรกในวันนี้ฮะเดี๋ยววันนี้อยู่กับ MotoRival เรายาวๆครับผมจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทุกบูธเปิดผ้าคลุมกันหมดแล้วนะครับว่าจะมีอะไรทั้งหมดบ้างในงานนี้นะครับยังไงฝากทุกท่านนะติดตามที่ทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมพลลาไปก่อนสวัสดีครับ